ก่อนอื่นกับผมและชาวคณะครับขอน้อมกราบ นมัสการถึงคุณก้องพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และขอน้อม กราบอาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงได้ประสิทธิ์ประสาทอำนวยอวยพรชัย ให้กับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ นะครับที่ได้อุตส่าห์ มาเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้ศิลปินพื้นบ้าน ภาคใต้หนังตะลุงบ้านเรา และพร้อมกันนี้ครับผมก็กราบเรียนทำความเคารพไปถึง ท่านอาจารย์พรวิชัย แชมป์ศิริวัฒน์นะครับท่านรองประธานกรรมการ ผู้ที่ ได้ให้โอกาสเราชาวคณะ กับเดินทางมาจากจังหวัดตรัง ศิลปินหนังตะลุงนี่ครับพี่น้องที่เคารพ ในปัจจุบันนี้คือผมมาแล้วมาพบพี่น้องชาวใต้เราในภาคกลางหรือจะเป็นชาวภาคหนึ่งใดก็แล้วแต่เราถือว่าเราเป็นเจ้าของ มรดกของเราโดยส่วนรวม ในปัจจุบันนี้นี่กับภาคใต้เรานี่สิบสี่จังหวัดตั้งแต่ชุมพรลงไปจนถึงนราธิวาส ศิลปินพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นหนังตะลุงเป็นมโนราลิเกป้าเพลงบอกกลอนลานเพลงนา ครับกับผมเองได้รับ ความไว้วางใจจากพี่น้องศิลปินกรรมการแต่ละจังหวัด ครับตอนนี้กระผมก็ทำหน้าที่ เป็นประธานดูแลศิลปินพื้นบ้านอยู่ทั้งสิบสี่จังหวัดคือร่วมมือกัน ร่วมมือกันเพื่อการที่จะ อนุรักษ์สิ่งนี้เอาไว้พี่น้องครับ แค่นี้พี่น้องมาอยู่ทางภาคกลางมาอยู่ทางนี้จากใต้มานานๆก็เป็นร่วงเป็นใหญ่ แค่นี้กระผมเองได้มาโอกาสคืนนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่ได้รับเกียรติ จากทางท่านอาจารย์พรวิชัยและกรรมการทีมงานที่เขาได้จัดกันขึ้นมาครั้งนี้ ก็ขอที่พี่น้องจะได้สัมผัส เนื้อหาสาระในรูปแบบของหนังตะลุง ครับพี่น้องครับกระผมทำการแสดงแบบเหมือนชาวที่ภาคใต้โดยตรงทั้งหมด คือเหมือนกับพี่น้องไปนั่งอยู่ที่ภาคใต้ตอนนี้ เรามีการร่วมรวมแบบไทยเดิม แล้วก็มีเพลงลูกทุ่งก็มาประกอบ ไล่คนอาจจะคิดว่าเอ๊ะใส่หนังตะลุงเราต้องเอาเพลงลูกทุ่งก็มา ต้องเอาบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเป็นตัวยัวเป็นตัวชักนำเป็นซื่อเขา เออพี่น้องที่รักมิตรที่เคารพครับ ตอนนี้ศิลปินหนังตะลุงเราสิบสี่จังหวัดก็มีอยู่ประมาณเกือบสี่ร้อยคณะ นะครับตั้งแต่ชุมพรลงไป แต่ว่าที่เป็นศิลปินที่กำลังให้ความบันเทิงอยู่กับเราเริ่มตั้งแต่สุราษฎร์ ศิลปินพื้นบ้านของเราหนังตะลุงนี่เป็นศิลปินแห่งชาติขึ้นมาอาจารย์จูเหลียมกิ่งทอง อาจารย์ศรีปัจจรามข้าวนะครับ แล้วที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับหนังตะลุงยังไม่มีศิลปินแห่งชาติแต่เรามีอาจารย์ซอยเฉียนย้อยเปล่งบอกครับเป็นศิลปินแห่งชาติที่นั่น คราวนี้ไปสงขลาครับ สงขลาเรามีศิลปินแห่งชาติสองท่านแต่เสียชีวิตไปแล้วท่านนึงคือคุณปอกันตอนนี้ก็ยังอาจารย์ชินอัตตโกสิทธิ์ ปีนี้ทุดท้ายกับศิลปินที่ได้เป็นบุคคลดีเด่นของชาติเป็นลิเกป้าของจังหวัดกระบี่กับลิเกตรึก นี่คือความเคลื่อนไหวในทางศิลปินเรา ครับพี่น้องที่รักมิตรที่เคารพครับกระช่วงนี้เวลาของความสุขความสำราญ กระผมกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ธรรมชาติที่ผมมาแสดงเป็นครั้งที่สองกับครั้งนี้ครั้งที่สอง แต่ครั้งแรกนั้นมาแต่ไม่ได้แสดง เมื่อวันที่สิบสาม ตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบหก ผมเอารูปนั่งเอาจอมากึ่งกับที่หอประชุม ทำใจแสดงแล้วแต่ว่าก็ว่าตอนนั้นมันเกิดปัญหาวุ่นวายแสดงไม่ได้เออเขาไม่ได้แสดงจอกระทูนโบงกระทูนเหมือน อันแรกสองพันห้าร้อยที่พกกับผมยังเป็นนักศึกษาอยู่เลย เอ่อเอารูปเอาไรมาแสดงแต่ผมไม่เชื่อได้กับรูปผมทูนขึ้นนั้นเพราะไม่ใช่รูปผมรูปของคุณวีรามุทิกับผมดังเพไม่ใช่ของผมบางตัวนึง ตอนสมัยนั้นกับแล้วกันนี้แล้วกับได้มีโอกาสมาตอนนี้ผมได้แสดงแล้วเอ่อเรียนกับอาจารย์พรวิชัยว่าคงจะไม่รุ่นไหนแล้วและเดี๋ยวนี้อย่างไรเจ้า ครับพี่น้องที่รักมิตรที่เคารพครับคืนนี้ผมจะนำสารานิยายที่มีชื่อเรื่องว่าประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินมาเล่าสู่กันฟัง อ่านี่คือสารานิยายของหนังตะลุงที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินครับ จะเป็นรูปแบบไหนอย่างไรนี่คือสาระนิยายของหนังตะลุงกับจุดมุ่งหมายเพื่อให้พี่น้องได้รับความสุขความบันเทิงในรูปแบบของหนังตะลุงส่วนใดเป็นประโยชน์ส่วนใดเป็นสาระกับกระผมกราบ มอบไม้กับพี่น้องช่วยกันอนุรักษ์ศิลปินพื้นบ้านภาคใต้ของเราทุกประเภทส่วนใดรายสาระที่เราต้องนำมาเพื่อประกอบให้เกิดความสมบูรณ์ในนิยายต้องกราบขออภัยครับเรากินทุเรียนก็ต้องทิ้งเปลือกต้องทิ้งเม็ดเป็นธรรมดาติดตามมาความเข้าใจสาระนิยายประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินนับแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไปสวัสดีครับ ท่านจะบอก เราชาวใต้ อนุรักษ์ไว้ซึ่งศิลปินใต้ เพื่อสืบทอดไว้เยาวชนคนรุ่นหลัง เราไม่ช่วยกันรักษา ประเพณี มีวันยับคงดับพัง อนุชนคนรุ่นหลังจะไม่รู้เรื่องราวไม่เข้าใจ หนังตะลุง เพลงบอกเพลงนา ลิเกป่ามโนรา ค่าสูงส่ง เราช่วยกันดำรงให้คงอยู่คู่สมัย เราชาวใต้ รวมพลังรวมสามัคคีมีน้ำใจ ศิลปวัฒนธรรมใต้ไทยจะอยู่มั่นนิรันดร ครับกราบขอบพระคุณอีกครั้งครับพี่น้องเจริญสุขสวัสดีครับท่าน ความสุขความสำราญอีกรูปแบบหนึ่งเขาเรียกกันว่านิทานประกอบภาพเราเรียกกันว่าหนังตะลุง สิ่งนี้ครับยืนหยัดเป็นความบันเทิงของผืนแผ่นดินเราชาวภาคใต้มาเป็นเวลานานแล้ว จนสืบทอดเป็นวัฒนธรรม สิ่งนี้มีประโยชน์ พี่น้องก็เข้าใจกันอยู่แล้ว ในปัจจุบันครับหนังตะลุงสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานราชการ ช่วยรณรงค์โรคเอดส์ช่วยรณรงค์การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ช่วยรณรงค์การลดอุบัติเหตุบนท้องถนน นอกเหนือจากความบันเทิงที่หยิบยื่นสู่พี่น้องหนังตะลุงเราสามารถจะนำข่าวสารอันเป็นประโยชน์ต่อมวลชน ครับพี่น้องครับ กับผมกราบขอบพระคุณ ในมาลัยน้ำใจพี่น้องที่ยังช่วยกันส่งเสริมและอนุรักษ์สิ่งที่เรานำมามอบหมายตอบแทนครับท่าน เป็นสาระนิยาย ประเภทหนังตะลุง ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ครับกระผมจะได้เริ่มเข้าสู่เนื้อหาสาระ นับแต่บัดนี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ โอ้ แล้วว่าโอ้โอ้โอ้ แล้วโออานะโอเอ แล้วรักโอยอลือ แล้วตราบใดมาโลกมนุษย์ เรายังมีหยุดการหมุนวนแล้วชีวิตคนเราวนไปกับโลก เรื่องความสุขโศกยอมวนเวียนชีวิตมนุษย์เราเปลี่ยนแปรผัน อันการเวลาเราเปรียบประดุจเหมือนเงินทอง ยอมเป็นของที่สำคัญมนุษย์จงขยันนั้นมาทำเราควรสร้างแต่ความดี เพราะอนิจจังแล้วสังขารมนุษย์ทุกคน พอนานก้าวแล้วเราคงมีแก้วลมตายจาก ทุกชีวิตเราเป็นซากผี ความเกิดแก่แล้วเจ็บตาย มีจำกัดบุคคลว่าจนหรือมีเราต้องต้มพื้นปัตตภี มีตานตน เราอย่าตะนงลงกันเลย ว่าไว้จะอยู่แต่นุ่มสาวเพราะมียืดยาวเราแก่กาย สังขารมันไรเหตุผล แล้วทรัพย์สุดท้ายคือคุณงามและความดี สิ่งนี้แหละคือทรัพย์ตนโอบุญกุศลจะนำพา เราถือว่าเป็นทรัพย์อันตาวร โอ้แล้วยอมเป็นทรัพย์ อันตาวร ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เออประชาชนพี่น้องครับเราก็หมายถึงมนุษย์เรานี่แหละ ซึ่งก็มีความเชื่อกันว่าเป็นสัตว์อันประเสริฐ มนุษย์เรามีวัฒนธรรมมนุษย์เรามีความแตกต่างจากสัตว์โดยทั่วไป มนุษย์เรารู้จักกตัญญูกตเวทีมีธรรมะ เพราะฉะนั้นเราจึงกล่าวกันได้ว่ามนุษย์ หรือประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้มอบสัจธรรมกันเอาไว้ว่ามนุษย์เราอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายเราเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น มีอะไรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน เมตตาสงสารกันช่วยเหลือกัน จุดเริ่มต้นของสาระนิยายเรื่องนี้ครับพี่น้องกระผมจะริเริ่มณสถานที่ของดินแดนพระมหานคร ตรงนี้ก็เรียกกันว่าดินแดนพระมหานครเวสาลี องค์ราชาผู้เป็นพระประมุข พระองค์ทรงพระนามว่าองค์ราชาวงศ์สุทิน สำหรับองค์พระบรมราชินีคือพระแม่เจ้าปิ่นวดี องค์ราชาวงศ์สุทินและพระแม่เจ้าปิ่นวดีมีพระธิดาอยู่พระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าองค์หญิงสาริยา แต่ในยามนี้องค์หญิงไม่ได้เสด็จลงสู่ท้องพระโรงหลวง เนื่องจากว่า บัดนี้ได้มีพระมหามาตย์ได้นำความเข้ามากราบบังคมทูล ว่าได้มีตัวแทนจากญาติตำบลชนบท เดินทางเข้ามาเพื่อถวายฎีการ้องทุกข์ถึงปัญหาความเดือดร้อน พระองค์เป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในความบริสุทธิ์ยุติธรรม ช่วยเหลือปลายฟ้าประชาชนทุกโอกาส จึงได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มหามาตย์เบิกตัวผู้นั้นเข้ามาได้ ตัวแทนผู้นี้ก็เป็นใครมาจากไหน มีปัญหาเดือดร้อนด้วยเรื่องใดสาระใด และพระองค์จะมีรับสั่งแก้ปัญหานั้นว่าอย่างไรบ้าง ครับพี่น้องครับจุดเริ่มต้นของสาระนิยาย ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินกับผมเริ่มตรงนี้ครับท่าน โปรดพี่น้องติดตามหาความสุขความสำราญ นับแต่จุดตรงนี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ